สวัสดีครับ วันนี้มี เครื่องมาแนะนำนะครับ ผลงานเครื่องมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวจะมีการรีวิวให้ดูนะครับ การใช้งาน เอ่อเป็นเครื่องที่น่าใช้งานเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับแม่ค้าแม่ขายที่ทำขนมนะครับ เกี่ยวกับทำขนมทำ ใช้มะพร้าวฝอยมะพร้าวต่างๆนะครับ เครื่องตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับ ถัดมาเครื่องอีกเครื่องเครื่องโน้นครับแต่เครื่องนี้เดี๋ยวจะมีการรีวิวแล้วก็เอามาขูดให้ดูนะครับ ขูดมะพร้าวให้ดูนะครับ หัวทุกหัวเปลี่ยนเข้าไปได้นะครับ ต้องการ เนื้อมะพร้าวแบบไหนก็เราก็เปลี่ยนเข้าไปได้หมดนะครับ หัวตัวนี้ครับมันจะสามารถถอดและก็เปลี่ยนได้นะครับ วันนี้เอามาแนะนำเครื่องกันก่อนนะครับ เครื่อง ว่าเครื่องมันลักษณะแบบนี้ครับ มันเป็น body ไม้ เป็นเหล็ก หุ้มด้วยนะครับ มีกระมังมันจะอยู่ข้างในมันจะไม่เกะกะออกมาข้างนอกนะครับ การขนส่งมันจะได้ให้เก็บวางได้สะดวกนะครับ หัวก็ถอดไม่ยากครับ หัวเนี้ยถอดสามารถถอดได้นะครับ การเดินเครื่องเบาเครื่องนะครับ มันจะเดินเครื่องเบาเครื่องให้นะครับ ง่ายมากง่ายเร่งตามที่เราต้องการได้เลยครับ รอบต้องการรอบนะครับ ขูดช้าๆ ขูดเร็วๆ รอบจัดๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ ทำเยอะๆ ทำมะพร้าวเยอะๆ วันละเป็นร้อยกิโลนะ เครื่องนี้รับน้ำรับได้นะครับ มันจะรับได้ มันเอาอยู่นะครับ เป็นร้อยกิโลมันสามารถ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ทำเยอะๆ มะพร้าวส่งขายหรือทำเองเอ่อกวนใส่ขนม ทำใส่ขนมต่างๆนะครับ แม่ค้าที่ทำเยอะๆนะครับ เกี่ยวกับขนมนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ หรือจะไปเอาขูดคั้นกะทิก็ได้นะครับ ขูดออกมาคั้นกะทิ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ ผมการันตีได้เลยว่าท้าชนทุกเครื่องเลยนะครับ สำหรับมะพร้าวผ่าซีกแล้วมาใช้เครื่องนี้นะครับ ใช้เครื่องขูด ตัวนี้ตอบโจทย์เลยท้าชนทุกเครื่องนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ มอเตอร์ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์มันรอบจัดมาก แรงมาก สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ นะครับ แรงมาก ความแรงของมอเตอร์ ใส่ไปเพื่อใช้งานหนักๆได้ แต่สำหรับแม่บ้าน กลัวไม่ต้องกลัวนะครับ เราก็ปรับรอบช้าๆแบบนี้ได้นะครับ ช้าๆแล้วก็ขูด รอบช้าๆ ไม่ต้องเร่งความเร็วเราก็ไม่ไม่น่ากลัวนะครับ ใช้งานได้สะดวกสะดวกมาก เครื่องนี้ตอบโจทย์เลย ทำวันละร้อยกิโลสองร้อยกิโลเครื่องนี้เอาอยู่นะครับ วันละสี่เอ่อสามสี่ร้อยลูกอะไรผมว่าเอาอยู่ครับ ผมลองมาแล้ว เนี่ยตัวนี้วันนี้เสร็จเดี๋ยวเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูก่อน เดี๋ยวจะ รีวิวการใช้งานอีกครั้งนะครับ รีวิวการใช้งานอีกครั้งนะครับ เครื่องนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มอเตอร์แรงมากครับ แรงมากยังไม่มีในท้องตลาดนะครับ แต่ผมทำส่งไปแล้ว สองสาม เครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ที่มีก็มีแต่ของผม นะครับ ผม เมื่อทำแล้วต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับ ผมจะทำไม่เหมือนท้องตลาดทำแล้วต้องเปลี่ยนแปลงจาก ที่คนไม่กล้าใช้อยากให้ทุกคนใช้งานสนุกขึ้นนะครับ ใช้งานสนุก มันไม่น่ากลัวนะครับ มันไม่น่ากลัวเราช้าเร็วเนี่ยครับ มันจะได้ไม่น่ากลัวครับ ปรับรอบช้าเร็วได้ ขูดมะพร้าวนะครับ หรือจะเป็นมะพร้าวฝอยครับ ใช้หัวต่างๆนะครับ ตัวนี้หัวหัวใหญ่นะครับ ถ้าเป็นมะพร้าวลูกใหญ่ใช้ตัวนี้ทำมะพร้าวฝอยนะครับ หรือทำ มันผมมีหลายขนาดนะครับ ใช้มะพร้าวลูกใหญ่นะครับมะพร้าวลูกใหญ่เครื่องนี้ตอบโจทย์นะครับหัวนี้จะตอบโจทย์มาก เช่นว่าทำมะพร้าวแก้วเนื้อจะออกมายาว นะครับ ถ้าเราใช้มะพร้าวลูกเล็กก็หัวเล็กนะครับ หัวเล็กเปลี่ยนเข้าไปได้เลยนะครับ มะพร้าว น้ำหอมลูกมันเล็ก แต่ถ้ามะพร้าวที่ใช้แกงมันจะเป็นลูกใหญ่นะครับ ใช้เครื่องนี้ได้เลยนะครับ ใช้เครื่องนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ ทุกท่าน วันนี้ขอมาแนะนำเครื่องก่อนนะครับ แต่วิธีการใช้งานเดี๋ยว ใช้งานยังไง เนื้อมะพร้าวออกมายังไง เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกครั้งรีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ วันนี้ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวทุกคนทำความเข้าใจแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ